กฎข้อที่ 3 ของนิวตัน ทางเดียวที่มนุษย์จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง ประโยคนี้ผมได้มาจากหนังเรื่องของ Interstellar นะครับ ก็มีโอกาสได้ดูหนังย้อนกลับมาดูหนังบ้างนะครับ ผมชอบประโยคนี้มากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะมีความหวังหรือมีการกำหนดเป้าหมาย หรือสิ่งที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยทุกปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ไทยปีใหม่เมืองนะครับ เราก็จะตั้งเป้าหมายกันไว้ แล้วเราก็จะเป็นอย่างเดิมเสมอๆเพราะว่าเรามักจะไม่ยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะความคาดหวังกับความผิดหวัง เรามักจะเก็บติดตัวเรามา เวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆเราก็คาดหวังไปเยอะมาก หรือแม้กระทั่งเราไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ เพราะเราเอาความผิดหวังมาเป็นตัวบล็อกของเราอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ผ่านปีใหม่เมืองมาละ ปีใหม่ไทยก็ได้อะผ่านปีใหม่ไทยมาแล้วนะครับ เราจะต้องทิ้งอะไรไว้ข้างหลังบ้าง แน่นอนครับ ความกลัวควรจะทิ้งนะครับ ความคาดหวังควรจะทิ้งครับ เราลุยทำปีนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วผลลัพธ์มันจะแสดงออกมาเองนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ปีนี้ขอให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ครับ